สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ เทปนี้นะคะ ขนมแตงไทยค่ะ ขนมแตงไทยนะคะ เทปนี้เราจะเป็นการห่อขนมแตงไทยนะคะ มาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือขนมที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เทปนี้จะเป็นการห่อค่ะ เอาละค่ะ ขยับหน่อยนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ เห็นชัดๆนะคะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ ขยับอีกสักนิดนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็จะมาห่อกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือใบตองนะคะ ใบตองที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในเทปที่หนึ่งนะคะ การทำใบตองนะคะ ห่อขนมแตงไทยค่ะ นะคะ แล้วก็จะวางใบตองนะคะ แล้วก็จะตักขนมแตงไทยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ นะคะ เออ ขนมที่เหลวนี้ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะหยอดมะพร้าวค่ะ มะพร้าวขูดด้วยกระตะ ขูดด้วยมือแมวนะคะ เป็นมะพร้าวทึนทึกค่ะ แล้วก็ผสมกับ เกลือดอกเกลือสักเล็กน้อยค่ะ เอาละค่ะ นะคะ ขอให้ดูก่อนนะคะ ดูไปก่อนนะคะ จากนั้นก็เอา ถังจากค่ะมาใส่ เพื่อให้ห่อของเราเกิดความสวยงาม แล้วก็ไม่กลัดค่ะ กลัดลงไป แทงลงแล้วแทงขึ้น นี่ค่ะ ได้หนึ่งห่อแล้วนะคะ แต่งให้สวยงาม ตกแต่งให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งห่อแล้วนะคะ สวยไหมคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยากนะคะ ลองทำดูนะคะ สวยงามค่ะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปดูห่อที่สอง ห่อที่สองนะคะ ดูนะคะ สองช้อนเช่นกัน ใส่มะพร้าวโรยไปค่ะ ใช้ความเร็วหน่อยนะคะ ขนมที่เหลวเนี่ย เราจะต้องใช้ความเร็วหน่อย ประจบกันค่ะ แล้วก็เอาใส่ เอาทางจากมาคาดเพื่อให้ห่อของเราสวยงาม แทงลงและแทงขึ้นนะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาดูนะ อธิบายนิดหนึ่ง นะคะ เวลาห่อเนี่ย เอาขนมใส่ลงไปนะคะ สองช้อนใส่มะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็ประกบเข้ามาในตัวนอกตัว นี่นับเป็นหนึ่ง ชี้กระโปรงกดไว้ แล้วตบเข้ามานับเป็นสอง ชี้กระโปรงกับกดไว้นะคะตบเข้ามานับเป็นสามข้างนี้ทำเช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องนับเอามาประจบกันเป็นสี่ เอาสายเอา บ้านเราเรียกเตี่ยวนะคะเอาทางจากมาคาด เป็นห้าเอาไม้กลัดมากรัดเป็นหก เพราะฉะนั้น หนึ่งห่อก็จะมีหกขั้นตอนนะคะนี่ค่ะสวยงามค่ะ นะคะ เอาใหม่ดูให้ให้ดูอีกห่อหนึ่งนะคะ ดูดีๆนะคะเราห่อให้ดูหลายครั้งแล้วนะคะเข้าไปดูได้นะนะในครัวนิชานันท์หลายขนมค่ะ นะคะเข้าไปดูได้ ประมาณสองช้อนนะคะโดยประมาณ เอามะพร้าวใส่ลงไปค่ะประกบเข้ามานับหนึ่งชี้กระโปรงกดไว้ให้พอดีกับขนมนับสอง ข้างขวาทำเช่นเดียวกันไม่ต้องนับเอามาประจบกันนับสาม อ้าว หนึ่งสองสามสี่ อันนี้เอามาคาดเป็นห้า เอาไม้กลัดมากลัดเป็นหกแทงลงและแทงขึ้นนะคะตกแต่งให้สวยงามนี่ค่ะสำเร็จแล้วค่ะดูใหม่นะคะห่อให้ดูอีกห่อหนึ่งนะคะ ดูดีๆนะคะ ไม่ยากค่ะลองทดลองห่อดูนะคะ ใส่มะพร้าวลงไปกบเข้ามานับเป็นหนึ่งชี้กระโปรงกดไว้นับเป็นสองตบเข้ามานับเป็นสามข้างขวาทำเช่นเดียวกันไม่ต้องนับมาประจบกันนับเป็นสี่ เอาทางจากมาคาดนับเป็นห้า เอา ไม้กลัดมากลัดนับเป็นหกเพราะฉะนั้นหนึ่งห่อก็จะมีหกขั้นตอนนะคะ ไม่ยากค่ะลองทำดูนะคะห่อเยอะๆก็สวยดีนะคะโชว์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อให้หมดนี่นะคะตอนนี้เวลาเราห่อเสร็จแล้วก็เอาไปทำไมคะเอาไปนึ่งค่ะ นะคะน้ำของเราก็เดือดแล้วจะลองไปใส่นะคะ ใส่ ห่อเล็กๆอย่างนี้นึ่งสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็สุกแล้วค่ะนะคะหรือสิบสองนาทีก็สุกแล้วค่ะเพราะห่อเล็กนะคะแล้วห่อเล็กค่ะตอนนี้ ขณะที่รอขนมเนี่ยนะคะ รอขนมอยู่ แล้วก็มาดูว่า ขนมที่สุกแล้วเป็นอย่างไรนะคะ มีแบบเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เอ่อในการทำรูปแบบขนมเนี่ยเราจะห่อก็ได้จะใส่ถ้วยนึ่งก็ได้จะใส่กระทงก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับ เอ่อผู้ทำนะคะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบใส่กระทงนะคะนี่ค่ะสวยงามนะคะกระทงนี่ค่ะรูปแบบกระทงก็ไปดูได้นะในครัวนิชานันท์นะคะอันนี้ใส่กระทงเรียบร้อยเห็นไหมคะสวยงามนะคะแบบกระทงตอนนี้ถ้าแบบเป็นถ้วยเป็นถ้วยตะไลอย่างเงี้ยนะคะถ้วยก็จะเป็นแบบนี้นึ่งได้หลายแบบค่ะนะคะ เออ เมื่อกี้ที่เราห่อเน้นห่อเทปนี้เน้นห่อนะคะห่อก็อย่างนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ขนมสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะนะคะเห็นไหมคะพอเปิดมาก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ คือคือทั้งหมดเนี่ยการห่อเนี่ยมันจะหอมค่ะขนมจะหอมหอมด้วยใบตองนะคะ สำหรับวันนี้การห่อขนมแตงไทยนะคะของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะแล้วก็มีรูปแบบการทำหลายรูปแบบนะคะเลือกเอาได้ตามชอบใจนะคะ ตามใจปรารถนาค่ะเดี๋ยวที่เหลือจะห่อให้หมดนะคะวันนี้เทปนี้ก็สวัสดีนะคะเสร็จแล้วค่ะโชว์ค่ะโชว์ โชว์รูปแบบการห่อนะคะสวัสดีนะคะ